โลกไม่เคยหยุดหมุน ชีวิตไม่เคยหยุดอยู่กับที่ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกวินาที เราจึงไม่เคยหยุดนิ่ง การรถไฟแห่งประเทศไทยพัฒนาระบบราง เชื่อมโยงทุกเส้นทาง พาคนไทยสู่จุดหมายมากกว่า หนึ่งร้อย ปี โดยสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อให้ประเทศไทยมีการพัฒนาที่ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศทางด้านเศรษฐกิจ การปกครอง และที่สำคัญคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนพลเมือง ตั้งแต่การเดินรถเที่ยวปฐมฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ระหว่างสถานีกรุงเทพถึงสถานีอยุธยา ระยะทาง เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรในวันนั้น ได้ขยายโครงข่ายจนครอบคลุมไปทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยในปัจจุบัน เพราะการเดินทางคือส่วนสำคัญของชีวิต การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงเดินหน้าต่อไป โดยมีเป้าหมายที่จะก้าวเป็นผู้นำระบบราง และศูนย์กลางการเดินทางของประเทศ เพื่อพาคนไทยไปสู่จุดหมายที่ไกลยิ่งขึ้น เราพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อยกระดับคุณภาพการเดินทางระบบราง ทั้งสถานีกลางบางซื่อ รถไฟทางคู่และทางสายใหม่ รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง รถไฟฟ้าเชื่อมสามสนามบิน และรถไฟความเร็วสูง การรถไฟแห่งประเทศไทย พาคนไทยเดินหน้าสู่อนาคต ด้วยการเปิดให้บริการสถานีกลางบางซื่อ ศูนย์กลางการเดินทางที่ทันสมัย เชื่อมโยงโครงข่ายการคมนาคมทุกรูปแบบ ทั้งทางบก ทางราง และทางอากาศ ให้คนไทยเดินทางได้อย่างทั่วถึง โดยบริการที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งขบวนรถไฟทางไกล รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง รถไฟนำเที่ยวในวันหยุด รถไฟนำเที่ยวขบวนพิเศษ รถจักรไอน้ำประวัติศาสตร์ และตู้โดยสารเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว เอส อาร์ ที Prestige ให้คนไทยเดินทางได้อย่างเท่าเทียม โดยการใช้หลักอารยสถาปัตย์หรือ Universal Design ทั้งในบริเวณสถานีรถไฟตลอดจนตู้โดยสาร ให้ผู้โดยสารทุกประเภทใช้บริการได้อย่างสะดวกสบาย ให้เศรษฐกิจไทยก้าวไกลด้วยบริการขนส่งสินค้าทางราง มีการพัฒนาย่านกองเก็บของและขนถ่ายตู้สินค้า หรือ Container Yard เพิ่มศักยภาพและลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ให้กับผู้ประกอบการ พาคนไทยไปไกลยิ่งขึ้น โดยแผนการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่สายใหม่ เชื่อมโยงการคมนาคมในจังหวัดสำคัญ และการเดินทางระหว่างประเทศ ยกระดับความปลอดภัย เพิ่มความอุ่นใจให้ทุกเส้นทาง พัฒนาระบบอาณัติสัญญาณไฟสีทั่วประเทศ ก่อสร้างจุดตัดทางรถไฟแบบต่างระดับเพื่อลดอุบัติเหตุ เดินหน้าสู่ชีวิตยุคดิจิทัล ด้วยบริการที่ทันสมัย ระบบจำหน่ายตั๋ว D-Ticket เพิ่มความสะดวกสบายในการจองตั๋วโดยสาร ตรวจสอบวันและเวลาการเดินรถได้แบบเรียลไทม์ผ่าน Train Tracking System เชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ต ห้าจี กับสถานี Smart Station อีกทั้งดำเนินงานตามแผนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมของกระทรวงคมนาคม ขับเคลื่อนทุกขบวนด้วยบุคลากรคุณภาพ พนักงานการรถไฟทุกคนมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพการทำงาน เพื่อให้บริการที่ดีแก่ผู้โดยสารทุกขบวน พัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์ สร้างความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน โดยมีสถานีรถไฟเป็นศูนย์กลาง รักษาสมดุลทางเศรษฐกิจและสังคม เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราจึงพัฒนาระบบราง เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม เพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบราง โครงข่ายอนาคตของประเทศ